ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 850 วังหลินก็หยุดกลางฟ้าทำให้ดึงดูดความสนใจของทุกคนในอาณาเขตเต๋ารวมถึงเย่เว่ย นั่นเป็นชายร่างกำยำดูธรรมดาเขาไม่ได้ดูเตะตานะระดับบ่มเพาะเพียงแค่เทพโบราณ8ดาวยังไม่ถึงมหาเทพด้วยซ้ำมีคนจำนวนมากแบบเขาในอารามเต๋า ปกติแล้วคงไม่มีใครสนใจถ้าไม่ใช่เพราะมีค่ายกลเคลื่อนย้ายนับไม่ถ้วนพาเข้ามาที่นี่เขาคงไม่ปรากฏตัวให้เห็นแน่ชายร่างกำยำดูสงบนิ่งแต่เขากำลังโดนหลายคนมองเขามองวังหลินรู้สึกถึงอารมณ์อ่อนไหว ภายในร่างกายมีสายโลหิตเล็กๆของราชวงศ์อาณาเขตเต๋าซึ่งมาจากเยโมเยโมคือคนจากตระกูลราชวงศ์และลูกหลานที่เขาสร้างขึ้นทั้งหมดในโลกถ้ำต่างมีสายโลหิตราชวงศ์รั่วเฉิน ชายร่างกำยำคือรั่วเฉินเป็นสหายเก่าที่ได้ประสานกับอสรพิษพิฆาตจันทรา และได้มอบดาวเทพโบราณให้แก่วังหลินในพิธีเปลี่ยนผ่านระดับ ความทรงจำในโลกถ้ำเริ่มปรากฏ วังหลินนั้นถอนหายใจและกอดทรงจื้อ มองไปยังรั่วเฉินประชากรอาณาเขตเต่าทั้งหมดต่างล่าถอย วังหลินยืนอยู่เบื้องหน้ารั่วเฉิน รั่วเฉินขอคารวะผู้อาวุโส เจ้าแยกออกมาจากอสรพิษพิฆาตจันทราตอนไหนกันหลังจากข้าติดตามท่านส่วนลั่วกลับมาที่นี่ท่านส่วนลั่วช่วยข้าแยกตัวออกมาจากอสรพิษพิฆาตจันทรา เขานึกย้อนไปถึงตอนที่เจอชายหนุ่มเบื้องหน้า คนผู้นี้ครั้งแรกและเห็นว่าอ่อนแอแค่ไหน ตอนนี้วังหลินกลายเป็นมหาชั้นฟ้า กระทั่งสังหารจักรพรรดิเต๋าไป บรรพชนจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทำได้แค่มองดูวังหลินจากไปเท่านั้น เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือถือว่าเป็นการอธิบายฉากเหตุการณ์ได้เป็นอย่างดี แต่ตอนนี้ กลับเป็นลั่วเฉินที่รู้สึก วังหลินพูดขึ้นเบาๆทำไมเจ้าไม่ออกมาตามหาข้า ชายร่างกำยำก็ส่ายหน้าเขารู้มานานแล้วว่าวังหลินมาที่เมืองหลวงอาณาเขตเต่าและคิดว่ากำลังจะมาเจอกันแต่สถานะวังหลินสูงเกินไปยังเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของส่วนลั่วและองครักษ์ในอนาคตของอาณาเขตเต่าตัวเขาเป็นแค่คนต่ำต้อยของที่นี่ ความแตกต่างทั้งสองนั้นราวกับฟ้ากับเหว พอเห็นอีกฝ่ายยิ้มอย่างขมขื่นวังหลินก็เงียบพอจะคาดเดาได้ วังหลินเอ่ยว่า ช่วยข้าสักเรื่อง ท่านโปรดมอบคำสั่งให้กับข้าได้เลย รั่วเฉินก็คำนับเจ้าน่าจะรู้ตัวตนของเย่โม่เป็นอย่างดี รั่วเฉินก็พยักหน้าตอนที่เขามาถึงอาณาเขตเต่าเขาได้ศึกษาเรื่องทุกอย่างจากส่วนลั่ว รู้ถึงต้นกำเนิดของสายโลหิตของเขาช่วยข้าดูแลลูกหลานของเย่โม่ ตามที่ท่านสั่งการ ตอนนี้ข้าอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของท่านเย่โมรัวเฉินก็รีบตอบ ตอนเข้ามาที่เมืองหลวง เขาไม่มีบ้านอยู่ เขาเลือกจะไม่พักอยู่ในอารามเต่า และไล่ตามหาสายโลหิตของตัวเอง จนมาเจอลูกหลานของเย่โมแม้ลูกหลานเย่โมจะเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลในราชวงศ์พวกเขาก็ตกต่ำมีเพียงแค่หนึ่งคฤหาสน์เท่านั้นเหล่าลูกหลานของเย่โมจึงได้ตัดสินใจรับเขา วังหลินก็ยิ้มเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทรงจำและอารมณ์ความรู้สึกเขามองชายร่างกำยำและยกแขนซ้ายขึ้นมากดใส่หน้าอกของรั่วเฉิน จากนั้นแสงสีเงินก็กระพริบร่างกายรั่วเฉินก็สั่นแสงสีเงินส่องสว่างแสงสีเงินสว่างมากสร้างความเจ็บปวดให้กับคนจำนวนมาก จนพวกเขาต้องถอนสายตาออกมาโลหิตวิญญาณเมื่อบรรพชนจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เย่เว่ยเห็นแบบนี้สีหน้าจึงเปลี่ยนไปส่วนลั่วเขามองวังหลินแล้วรั่วเฉินก็เผยสีหน้าซับซ้อนร่างกายรั่วเฉินก็สั่นเขารู้สึกถึงสายใยอุ่นๆออกมาจากวังหลินเข้าสู่สายโลหิตของเขา ทำให้สายโลหิตบริสุทธิ์ขึ้นอย่างเทียบไม่ได้เขามีสายโลหิตราชวงศ์และยิ่งมันบริสุทธิ์ยิ่งทำให้เขาเปล่งแรงกดดันทางสายโลหิตเทียบได้กับจักรพรรดิเต๋าคนก่อน จากนั้นวังหลินจึงถอนมือซ้ายออกมา กระจายโลหิตวิญญาณของเขาเข้าไปในรั่วเฉินทำให้สายโลหิตรั่วเฉินถึงจุดที่มีคุณสมบัติพอจะได้กลายเป็นจักรพรรดิเต๋าตอนนั้นเจ้ามอบดาวเทพโบราณให้กับข้าวันนี้เจ้าคุ้มครองลูกหลานของเยโมข้าขอมอบสายโลหิตราชวงศ์ให้เจ้าเพื่อเป็นการตอบแทนความเมตตา เขาสะบัดมือทะยานไปพร้อมกับส่งจื้อ ทิ้งไว้ให้ผู้คนอาณาเขตเต๋ามองท้องฟ้านั้น ส่วนลั่วมองทิศทางที่วังหลินไปแล้วเขาถอนหายใจเขาพยายามจะพูดและมองเย่เว่ยแต่ก็เปลี่ยนไปมองรั่วเฉิน ข้าจำได้ว่าเจ้าชื่อรั่วเฉินใช่หรือไม่ รั่วเฉินขอคารวะท่านส่วนลั่วแสงสีเงินได้หายไปคล้ายกับควบแน่นในร่างของรั่วเฉินหลังจากเขาได้ยินคำพูดของรั่วเฉินจึงลงไปคุกเข่าทำความเคารพส่วนลั่วก็มองรั่วเฉิน และคิดราวกับกำลังตัดสินใจต่อมาเขาจึงเผยสายตามุ่งมั่น ข้าเลือกเจ้าเขาชี้ไปยังรั่วเฉินจากนั้นมองเย่เว่ยเย่เว่ยก็เผยความลังเลจากนั้นจึงถอนหายใจ ข้าจะไปปิดด่านบ่มเพาะต่อส่วนตัวเลือกคนอื่นข้าทิ้งไว้ให้กับท่านสวนลั่วตัดสินใจ นางก็เดินเข้าสู่โรงศพ และพร้อมกับแสงสีม่วงที่หายไปโรงศพจมสู่พื้นดิน กระทั่งจนถึงตอนนี้มหาชั้นฟ้ากุยต้าก็ไม่ปรากฏตัวแม้แต่ผู้ส่งสารของมหาชั้นฟ้ากุยต้าก็ไม่ปรากฏ ราวกับตั้งใจหลีกเลี่ยงสถานการณ์ ถึงแม้จักรพรรดิเต๋าได้เรียกมหาชั้นฟ้ากุยเต้า ผู้เป็นองครักษ์ของตระกูลราชวงศ์เขาก็ยังไม่ลงมือผู้คนในเขตเต๋าไม่ได้พูดเรื่องนี้พวกเขาเพียงแค่เก็บความสงสัยไว้ในใจ วังหลินเองก็สงสัยเรื่องที่มหาชั้นฟ้ากุยต้าไม่ปรากฏตัว เขาเตรียมการเผื่อเรื่องแย่ไว้แล้ว หากมหาชั้นฟ้ากุยต้าปรากฏตัว เขาจะใช้ทุกอย่างและอัญเชิญร่างอวตารในมิติว่างออกมาต่อสู้ ถึงโอกาสล้มเหลวจะสูง แต่เขาก็ต้องสู้ อย่างไรก็ตามกุยต้าไม่ปรากฏตัว ตอนนี้วังหลินพุ่งทะยานออกมา มุ่งหน้าเข้าสู่ภูเขาที่ใช้พลังของบรรพชนโบราณ แบ่งออกเป็นสองส่วน เขาระงับความสงสัยเอาไว้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาคิดถึงเรื่องนั้น แม้จะคิดต่อไปก็ไม่ได้อะไร สิ่งสำคัญคือมุ่งหน้าไปยังภูเขาลกล้าง เพื่อขจัดคำถามที่ค้างคาใจ ราชครัวในเขตเต่าผู้ลึกลับเป็นใคร ขณะทะยานไปมือที่ก่อทรงจื้อได้ส่องประกาย เก็บนางเข้าไปในมิติเก็บของ การเดินทางครั้งนี้อาจจะอันตรายและวังหลินไม่อาจให้นางเนี่ยได้รับบาดเจ็บ หลังจากทรงจื้อหายไป วังหลินเผยแววตาเยือกเย็นดุดัน เขาหายตัวไปและปรากฏตัวอีกครั้ง ด้านนอกภูเขารกร้างที่ถูกผ่าครึ่ง เขายกแขนขวาขึ้นมา กดใส่ภูเขาด้านล่าง เพียงเท่านั้น ประทับฝ่ามือขนาดยักษ์ก็ปรากฏ พุ่งลงหาเสียงสั่นสะเทือนสวรรค์ วังหลินทะยานลงสู่ภูเขาด้านล่าง ด้วยแรงกดดันกระแทกใส่ฝ่ามือวังหลิน ภูเขาจึงเริ่มพังทลายครั้งใหญ่ ข่ายกลขนาดใหญ่ด้านล่างก็เผยออกมา ถูกห่อหุ้มด้วยหมอก10สี หมอกนี้กระพริบไม่ได้รับความเสียหายจากฝ่ามือวังหลินแม้แต่น้อย ตอนที่ฝ่ามือวังหลินเข้าสัมผัสสายหมอก มันเปลี่ยนกลายเป็นฟองนับไม่ถ้วนหายไป เจ้ามาแล้ว เสียงดังออกมาจากหมอกภายในภูเขาที่พังทลาย วังหลินก็ยืนอยู่นอกสายหมอก รู้สึกว่าเสียงนี้คุ้นเคย แต่ก็ไม่คุ้นเคย ยิ่งทำให้สิ่งที่เขาคาดเดาไว้ยากขึ้นไป ราชครัวในเขตเต๋าเป็นคนที่ชอบซ่อนตัวใช่หรือไม่ เจ้านำวิญญาณภรรยาข้าออกมา ปล่อยให้จักรพรรดิเต๋าค้นหาคนที่ประสานกับนางได้ โดยมีเป้าหมายมาที่ข้า ตอนนี้ข้ามาหาเจ้าแล้ว แต่เจ้ากลับปกคลุมด้วยสายหมอก เจ้ากลัวว่าข้าจะจำเจ้าได้หรือไม่ หรือเจ้าเป็นคนที่ข้ารู้จัก หลังจากเงียบไปเสียงหัวเราะก็ดังขึ้น เจ้าช่างมีข้อสงสัยเยอะเหลือเกิน เจ้าสงสัยว่าข้าเป็นใคร ข้าดึงวิญญาณของหลีมู่หวานไปได้อย่างไร ข้าพานางมาที่แผ่นดินเซียนดาราได้อย่างไร เจ้ากำลังสงสัยว่าข้าทำเรื่องนี้ไปโดยมีจุดประสงค์อะไร เจ้าช่างมีข้อสงสัยมากมายนัก เข้ามาสิ หากเจ้าสามารถทะลวงผ่านม่านหมอก และมาเจอใบหน้าแท้จริงของข้าได้ ข้าจะช่วยไขข้อสงสัยของเจ้าบางส่วนให้ จิตใจวังหลินก็เริ่มสั่น ยกแขนขึ้น มีควันสีเขียวเริ่มหมุน ก่อตัวเป็นวงกลม แล้วพุ่งเข้าหาสายหมอกนั้น ขณะเดียวกันเต๋าสุดขั้วโลหะ ไม้ วารีและปัตภีก็ปรากฏพร้อมกับเต๋าสุดขั้วชีวิตและความตาย พวกมันปรากฏก่อเกิดเป็นอักขระสีขาวและดำมีจำนวน6วง วังหลินสะบัดส่งอักขระทั้ง6นั้นเข้าสู่หมอก10สีทันทีจังหวะที่สัมผัสกับสายหมอกนั้นคล้ายกับมันเดือดพล่านและแผ่กระจายออกมาด้านนอกเสียงอสูรคำรามดังออกมาจากข้างใน เสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์แผ่กระจายไปทั่วสารทิศ เมื่ออักขระเต๋าทั้ง6ขั้วของวังหลินเข้าไปในหมอกราวกับกำลังโดนสายหมอกกลืนกิน วังหลินไม่ลงมือวู่วามหากราชครูข้างในเป็นคนที่เขาคิดจริงๆเมื่อนั้นหมอกนี้คงไม่ใช่ของธรรมดาคงไม่ยอมให้เขาเข้าไปข้างในได้ง่ายๆเขาอยู่ที่นี่มานานถึงกับสร้างค่ายกลขนาดยักษ์เชื่อมต่อกับวังหลวงได้การวางค่ายกลประหลาดไว้ในเผ่าโบราณเป้าหมายเขาต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในเมื่อไม่ออกมาและยังห่อคลุมด้วยหมอก10สีนั่นแปลว่าเขาอยู่ในขั้นตอนสำคัญของการใช้วิชา เขาคิดเสียงก็ดังขึ้นสายหมอกปั่นป่วนมีสิ่งลี้ลับขนาดยักษ์พุ่งออกมา ร่างกายใหญ่ของมันเปล่งควันสีดำ เพียงเจ้าอสูรตัวนี้ปรากฏอักขระเต่าทั้ง6ขั้วของวังหลินเข้าสู่เจ้าอสูรมันส่งเสียงขู่พุ่งเข้าหาอักขระจนเกิดเสียงดังขึ้นเจ้ามีความสามารถอยู่บ้างหากเป็นเต๋าสุดขั้วทั้ง8ที่สมบูรณ์ของบรรพชนเทพ เจ้าอาจจะทะลวงเข้ามาในหมอก10สีของข้าได้ แต่เพียงแค่6ขั้วเจ้าต้องพยายามให้มากกว่านี้เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น วังหลินก็มีท่าทีเหมือนเดิมเขาสะบัดแขนเสื้อปรากฏร่างแก่นแท้5ธาตุทับซ้อนกันมันมีใบหน้าเหมือนกับเขาแววตาเยือกเย็นพุ่งเข้าหาหมอก10สี เขาเข้าไปใกล้อสูรตัวยักษ์และสะบัดมือปรากฏธาตุโลหะไม้วารีเพลิงและปัตภี กระบี่สีทองขนาดเล็กนับไม่ถ้วนก่อตัวเป็นพายุกระบี่ กลายเป็นแก่นโลหะอันทรงพลังพุ่งเข้าหาอสูรยักษ์เจ้าอสูรกำลังต่อต้านแต่เมื่อพลังของแก่นแท้ปัตภีกระแทกใส่ ทั้งพายุกระบี่มาถึงในเวลาไล่เลี่ยกันมันจึงส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน หมอก10สีเริ่มปั่นป่วนรุนแรงมีร่างขนาดใหญ่จำนวน4ร่างปรากฏขึ้นมา ตัวแรกเป็นอสูรพิษยักษ์ร่างกายใหญ่โตมโหฬารแต่กลับส่งเสียงคล้ายกับทารก มันอ้าปากและพ่นกลิ่นอายสีแดงจำนวนมากล้อมรอบร่างแก่นแท้5ธาตุอสูรยักษ์ตัวที่2คือกิ้งก่ายักษ์เจ้ากิ้งก่าลำตัวสีขาวคล้ายกับหยกขาวมันโจมตีด้วยลิ้นพ่นไอเยือกเย็นเข้าหาร่างแก่นแท้5ธาตุส่วนอีกตัวเป็นอสูรตั๊กแตนที่มี6ปีกเป้าหมายของมันไม่ใช่หวังหลินแต่เป็นอัคราเต๋าสุดขั้วทั้ง6แบบที่อยู่ด้านบน ตัวสุดท้ายเป็นอสูรคล้ายกับหนอนดูน่าเกลียดร่างกายปลดปล่อยของเหลวเหนียวหนืดหยดลงมาใกล้ศีรษะมีหนวดอยู่สองข้าง ตรงปลายหนวดเป็นศีรษะของหญิงสาวพอเจ้าอสูรตัวนี้ปรากฏตัว หญิงสาวทั้งสองบนหนวดของมันจึงส่งเสียงกรีดร้องและมองวังหลิน สายตาของพวกนางนั้นดุร้ายมาก ขณะพุ่งออกมาจากหมอก วังหลินมีท่าทีสงบนิ่ง พอเจ้าหนอนประหลาดมาถึงจึงยกแขนขวาขึ้น ปรากฏร่างเงาบัญชาโบราณขนาดยักษ์ด้านหลัง จากนั้นปรากฏดาวทั้งหมด 27 ดวงพร้อมกับวังหลินส่งกำปั้นออกไป ร่างเงาบัญชาโบราณส่งกำปั้นออกไปด้วยเช่นกัน เสียงดังกึกก้อง อสูรที่มีศีรษะเป็นหญิงสาวเป็นหนวดถึงกับกระเด็นออกไป กลับเข้าไปในหมอกทว่าพริบตาเดียวปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่บาดเจ็บ อสูรสองตัวที่กำลังโจมตีร่างแก่นแท้ห้าธาตุก็ส่งเสียง ฝ่ามือยักษ์คล้ายกับต้นไม้ปรากฏขึ้นเหนืออสูรทั้งสองตัว ฝ่ามือกระแทกเข้าใส่เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นกองเนื้อ ส่วนกิ้งก่าสีขาวได้ถูกแก่นแท้เพลิงโอบล้อมด้วยทะเลเพลิง เจ้ากิ้งก่าก็กรีดร้องและล่าถอย ด้านเจ้าตั๊กแตนหกปีกก็ทะยานเข้ามาหาอัคระเต๋าหกแบบ แต่อัคระนั้นระเบิดกลายเป็นฝ่ามือยักษ์คว้าจับเจ้าตั๊กแตนบีบอย่างอำมหิตจนมันแตกสลาย อย่างไรก็ตามเรื่องน่าประหลาดคือเมียอสูรตั๊กแตนหกปีกอีกตัวทะยานออกมาจากสายหมอกนั้น ด้านเจ้าตั๊กแตนหกปีกนั้นทะยานเข้าหาอัคระเต๋าหกแบบ แต่อัคระนั้นก็ระเบิดกลายเป็นฝ่ามือยักษ์คว้าจับเจ้าตั๊กแตนและบีบอย่างอำมหิตจนมันแตกสลาย อย่างไรก็ตาม เรื่องน่าประหลาดใจคือเมียอสูรตั๊กแตนหกปีกอีกตัวทะยานออกไปจากสายหมอก ทว่าตอนที่เจ้าอสูรออกมา มีหยดน้ำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นรอบตัวมัน และแทงทะลุเข้าไปในร่างราวกับกระบี่อันแหลมคม ขณะเดียวกัน เจ้าหนอนยักษ์ซึ่งกระเด็นถอยกลับไปจากกำปั้นวังหลิน มันกำลังพุ่งออกมาอีกครั้ง แต่ก็มีก้อนเม็ดทรายปรากฏ นี่คือร่างแก่นแท้ปัตตภีของวังหลิน มันพุ่งเข้าหาเจ้าหนอนในพริบตา จากนั้นหนอนยักษ์ก็กลายเป็นรูปปั้นดิน เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว รูปปั้นดินแตกสลายกลายเป็นเศษละออง ด้วยร่างแก่นแท้ห้าธาตุและเต๋าสุดขั้วหกแบบ แค่นี้ก็มากพอจะรับมืออสูรทั้งห้าตัวได้ วังหลินมีแววตาเป็นประกายยกแขนขวาขึ้นมา ชี้ใส่ท้องฟ้าปรากฏร่างเงาบัญชาโบราณ ร่างเงาก่อเกิดเป็นรูปร่างคล้ายกับคนจริงๆ มันก้าวเดินเข้าหาสายหมอก กำปั้นนั้นกำแน่น โยนกำปั้นเข้าใส่ใจกลางสายหมอก แต่กลับมีบางสิ่งมาขวางกั้น อสูรทะเลยักษ์ที่มี8หนวดได้โผล่ออกมาจากสายหมอก หนวดทั้ง8ของมันห่อคุ้มรอบแขนล่างเงาบัญชาโบราณและคำราม จากนั้นไม่นานมีอสูรอีก3ตัวปรากฏจากภาพเงาทีละตัว ตัวหนึ่งเป็นก้อนหิน มันสยายปีกและทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้า อีกตัวเป็นนกเพลิงสีม่วงขนาดยักษ์ เมื่อมันปรากฏตัวก็กระจายแสงสีม่วงออกไป และส่งเสียงร้องดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ตัวสุดท้ายเป็นรูปร่างมนุษย์ มันมีสองหัว เอาแขนทุบหน้าอกตัวเอง และค่อยๆอ้าปากพุ่งทะยานเข้าหาวังหลิน อสูรทั้ง19ตัวที่ปรากฏออกมาจากสายหมอกมีหน้าที่ในการป้องกัน ไม่ให้วังหลินเข้าไป น่าจะยังมีอสูรตัวที่10วังหลินเยาะเย้ยยกแขนซ้ายขึ้นมาชี้ใส่เจ้าหินที่อยู่ในท้องฟ้า อากาศโดยรอบนั้นคล้ายกับแยกออกไปอีกมิติ จากนั้นบีบเข้าหากันในทันที ปลายนิ้ววังหลินมีแสงกระพริบนั่นคือวิชาดัชนีบรรพชนโบราณขณะเดียวกันมีร่างเงาหนึ่งทับซ้อนกับร่างวังหลินอีกครั้ง ร่างแก่นแท้สายฟ้าสังหารก้าวเดินออกมา ผมของร่างแก่นแท้ กลายเป็นสีดำและเปล่งจิตสังหาร พร้อมกับรอยยิ้มอำมหิตดวงตาเผยรอยยิ้มเยือกเย็นไร้ความปราณีเขาก้าวออกมาและเปลี่ยนกลายเป็นเส้นด้ายสีดำนับไม่ถ้วน และทะลุผ่านนกเพลิงสีม่วง เจ้านกเพลิงนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องและระเบิดทันที จากนั้นร่างแก่นแท้สายฟ้าสังหารก้าวออกมา เรียวริมฝีปากพุ่งเข้าหาอสูรอีกตัวส่วนเจ้าอสูรตัวที่9นั้นอยู่ห่างจากวังหลินไปเพียงไม่เกิน100 ฟุตมันพ่นกลิ่นเหม็นและพุ่งเข้าหาเขาอย่างดุดันรนหาที่ตายเขาปลดปล่อยจิตสังหารแม้ว่าร่างแก่นแท้ห้าธาตุและร่างแก่นแท้สายฟ้าสังหารจะอยู่ห่างออกไป เขาเหลือเพียงแก่นแท้นามธรรมเท่านั้นไม่ใช่คนที่เจ้าอสูรตัวนี้จะมาก่อกวนได้ วังหลินยังมีวิชาที่แข็งแกร่งสุดของเผ่าโบราณที่เขาไม่เคยใช้ออกมา ในเผ่าโบราณมันถือว่าเป็นวิชาช่วยชีวิตที่ทรงพลังสุดจนน่าตกตะลึง เมื่อเจ้าอสูรยักษ์สองหัวเข้าใกล้วังหลินก็คำรามร่างกายส่งเสียงขยายออกไปจากคนธรรมดาสู่ขนาดสูงหลายพันฟุตร่างบัญชาโบราณนี่เป็นครั้งแรกที่วังหลินเผยร่างบัญชาโบราณร่างกายอันทรงพลังของเขาเปล่งกลิ่นอายโบราณทั้งยังมีลวดลายสีดำปกคลุมร่างกายเปล่งความรู้สึกลี้ลับ ไปซะในเผ่าโบราณผู้คนไม่เผยร่างบัญชาโบราณของตัวเองออกมาง่ายๆ เพราะหากร่างนี้ได้รับความเสียหายขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบต่อระดับบ่มเพาะมากเกินไป และยังไม่ค่อยสะดวกอีกด้วยเว้นแต่จะอยู่บนสนามรบภายในวังหลวงเหล่าผู้คนอาณาเขตเต๋าและจักรพรรดิไม่ได้มีเวลามากพอจะใช้ร่างบัญชาโบราณของตัวเองและถูกวังหลินทำลายล้างไปก่อน ร่างขนาดหลายพันฟุตไม่ใช่ขีดจำกัดวังหลินเขาก้าวเดินและต่อยออกไปเจ้ายักษ์สองหัวนั้นก็เผยความหวาดกลัวและโยนกำปั้นออกมาทว่าเมื่อทั้งสองปะทะกันร่างเจ้ายักษ์กลับเกิดการระเบิดแทนไม่อาจมีอะไรต่อต้านได้วังหลินก้าวเท้าเข้าไปในหมอกร่างกายขยายไปอีกครั้งจาก 7,000 ฟุตไปถึง 8,000 ฟุตแต่นั่นยังไม่ใช่ขีดจำกัด กำปั้นของเจ้ายักษ์นั้นกระแทกใส่วังหลินขณะนั้นเองเกิดเสียงดังขึ้นแผ่กระจายออกมาเจ้าอสูรกำลังต่อสู้กับร่างแก่นแท้ห้าธาตุร่างแก่นแท้สายฟ้าสังหารเกิดการระเบิดพวกมันเปลี่ยนกลายเป็นหมอกและคืนกลับไปสายหมอกปั่นป่วนรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว เมื่อกำปั้นวังหลินตกลงใส่อสูรยักษ์ตัวหนึ่งที่มีขนาดสูงประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ฟุตได้พุ่งออกมาจากสายหมอก ปีกขนาดใหญ่ของมันเปิดกว้างมีดวงตาสองดวงมันคือแมลงวันตัวยักษ์พุ่งทะลุผ่านกำปั้นวังหลิน วังหลินก็สั่น เขาก้มศีรษะเผยความประหลาดใจ เจ้าแมลงวันกระเด็นกลับไป เขาเห็นหมอกแยกออกมาเล็กน้อย และเห็นชายชราผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงกลาง เขารู้จักชายชราคนนี้ เทียนหยุนใช่เจ้าจริงๆ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ